กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยรับบริจาคเลือดพนักงานโรงแรมเฉวงการ์เด้นบีชรีสอร์ท เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2567 ภายในโรงแรมเฉวงการ์เด้นบีชรีสอร์ทอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยและโรงพยาบาลเกาะสมุยนำโดยนางอภรยืนนานได้นำสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยรับบริจาคเลือดจากพนักงานโรงแรมเฉวงการ์เด้นบีชรีสอร์ทโดยมีโรงแรมใกล้เคียงและประชาชนทั่วไปที่ทราบข่าวได้เดินทางมาบริจาคเลือดให้แก่กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย โดยมีนางสุกัลยาเพชรแก้วผู้บริหารโรงแรมและเป็นอดีตรองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยได้ให้การต้อนรับ สำหรับการออกหน่วยรับบริจาคเลือดของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยได้ปฏิบัติตามโครงการบริจาคเลือดและอวัยวะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จำนวน 1,072 ยูนิต ตลอดปี 2567 นอกจากนี้การออกหน่วยรับบริจาคเลือดเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาอีกด้วย ในการออกหน่วยรับบริจาคเลือดครั้งนี้ของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยได้รับบริจาคเลือดทั้งสิ้น 46 ยูนิต จากผู้บริจาคทั้งสิ้น 46 ราย ทั้งนี้เลือดที่ได้รับบริจาคโรงพยาบาลเกาะสมุยจะเก็บสำรองเลือดไว้ยังธนาคารเลือดที่โรงพยาบาลเกาะสมุยเพื่อเตรียมความพร้อมไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยปกติผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องการเลือดอย่างเร่งด่วนและการบริจาคเลือดยังถือว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่เพราะเลือดสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้อีกหลายรายตามสโลแกนที่ว่าให้เลือดให้ชีวิต
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน